สวัสดีค่ะ รัตนาพรแจ่มมาโนชค่ะ เป็นตัวแทนขายบูธ Mobile 502 สาขาเซ็นทรัลปิ่นเกล้านะคะ วันนี้จะรายงานการขายของวันที่ 18 เดือน 6 ปี 56 ค่ะ เปิดบูธเวลา 11 นาฬิกาปิดบูธ 21.00 น.นะคะ เป้าขายที่ได้รับ 20,000 บาทต่อวันค่ะ เมื่อวานนี้ขายได้จำนวน 53 ชิ้น เป็นเงิน 13,702 บาทค่ะ สินค้าขายดีของเราเมื่อวานนี้ก็เป็น Color T-shirt นะคะ อันดับ 2 กับ 3 ก็เสื้อเพื่อนกับ We Love Family ค่ะ สมาชิกใหม่ ที่สมัครบัตรสมาชิกนะคะ ก็ 12 ราย เมื่อวานขายสินค้าลูกค้าได้ประมาณ 24 รายนะคะ เป็นลูกค้าสมาชิกใหม่ 12 ราย แล้วก็เป็นลูกค้าที่ซื้อไปแล้วสมัครสมาชิกเก่าอีก 5 รายนะคะ ส่วนอีก 7 รายก็จะเป็นลูกค้าที่ ไม่ได้สมัครสมาชิกอะค่ะ ก็ขายได้เรื่อยๆนะคะ ไม่ถึงกับดี ก็ขอจบรายงานการขายเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ